สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ เข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาปี 2567 สอบเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2567 คำถามข้อที่ 13 กำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมี A เป็นมุมฉาก ด้าน BC ยาว 53 หน่วย ต่อไปอาจจะเรียกว่าเซนติเมตรนะ จะได้พูดถนัดขึ้น และ AC ยาว 28 เซนติเมตร ลากเส้นตรงจากจุด A B C มาแบ่งครึ่งนะ ด้าน BC ด้าน AC แล้วก็ด้าน AB โดยที่เส้นทั้ง 3 ตัดกันที่จุด P ก็จุดเซนทรอยด์แหละนะ เส้นมัธยฐานตัดกัน ถ้าลากเส้นตรงจากจุด P มาตั้งฉากกับ AB ที่จุด Q จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม PQA ตัวเลือกที่ 1 130 ตารางเซนติเมตร ตัวเลือกที่ 2 110 ตารางเซนติเมตร ตัวเลือกที่ 3 90 ตารางเซนติเมตร ตัวเลือกที่ 4 70 ตารางเซนติเมตรนะขอเรียกหน่วยว่าเซนติเมตรนะ คำถามนี้นะ มีวิธีทำอยู่ 2 วิธี ในคลิปนี้นะใช้เรขาคณิตโบราณ จากโจทย์มุมฉากนะ28 เซนติเมตร 53 เซนติเมตร ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ AB กำลังสองก็เท่ากับด้านนี้ยกกำลังสองลบทิ้งด้วยด้านนี้ยกกำลังสอง คำนวณแล้วนะ AB ยาว 45 เซนติเมตร สามเหลี่ยมนะสีเขียว A E B สามเหลี่ยมสีเหลืองนะ Q P B เป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะเพราะว่าตัวนี้มุมฉากอันนี้ก็มุมฉาก นะตอนนี้มาดูนะการคำนวณทีละขั้นทีละตอนกันนะ ขั้นที่ 1 P เป็นจุดเซนทรอยด์นะจุดที่เส้นมัธยฐานตัดกัน มันก็แบ่งสัดส่วนด้านนี้ 2 ด้านนี้ 1 ด้านนี้ 2T ด้านนี้ 1T นะ จริงๆด้าน AP ก็ 2 เท่าของ PD เหมือนกันนะแต่เราเอาแค่นี้พอ นะมาขั้นที่ 2 นะ EP PB 1:2 ขั้นที่3นะสามเหลี่ยมสีเขียวสามเหลี่ยมสีเหลืองเป็นสามเหลี่ยมคล้าย ขั้นที่4นะ PQ ตัวนี้นะ หารด้วย AE เท่ากับนะ PB หารด้วย BE ก็2ใน3นะคำนวณแล้วนะ PQ ก็ออกมามีค่าเท่านี้นะ เวลาสอบก็ติดสัญลักษณ์ไว้นิดนึงนะยังไม่ต้องรีบร้อนคูณเป็นนะ28/3นะหรือว่าลดทอนไปเลขทศนิยมทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะ ขั้นตอนที่5นะ BQ นะส่วน BA เท่ากับนะ BP ส่วน BE ก็2ต่อ3เหมือนกันนะมัน BQ นะ2ส่วน3คูณ BA BA 45เซนติเมตรได้ละนะ30ขั้นที่6นะ AQ ก็15เซนติเมตรเพราะว่า QB 30ตัวนี้45นี่ก็เหลือ15เซนติเมตร นะพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะ ฐานคือ AQ นะ15เซนติเมตรสูงคือตัวนี้เห็นไหมเรายังไม่คำนวณนะติดไว้ก่อนถึงตัวนี้คำนวณได้ง่ายละนะ2 2ตัดกัน3กับ15เหลือ5 5คูณ14ได้70นะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็70ตารางเซนติเมตร นะโจทย์ข้อนี้นะมีวิธีทำให้ดู2วิธีนะในคลิปนี้ใช้เรขาคณิตโบราณ นะใช้สัดส่วน ในคลิปต่อไปจะใช้เรขาคณิตวิเคราะห์นะก็ติดตามกันได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ